คุณพ่อพูดตลอดว่าท่านเป็นเด็กบ้านนอก รู้ดีว่าโอกาสต่างๆ บางทีมันก็มาไม่ถึงคนบ้านนอกอย่างเขา อันนี้คือสิ่งที่เขาพูดนะคะ ตัวดิฉันเองเป็นลูกค่ะ ได้ยินมาตลอด รู้สึกตลอดจริงๆว่า โอ้โห ศักยภาพของพวกเรากระจายตัวอยู่ต่างจังหวัดมากมาย ทำไมเนาะคนต่างจังหวัดยังต้องเป็นคนจนคะ ทำไมเนาะรัฐบาลดีๆที่มาจากประชาชนต้องโดนปฏิวัตินะ
ความเท่าเทียม ความเสมอภาค คือสิ่งที่พวกเราทุกคนปรารถนา อิสระเสรีภาพในการเลือกประกอบอาชีพ ในการเลือกเพศสภาพ เป็นสิ่งที่ประชาชนคนไทยทุกคนควรได้รับ
การแก้ปัญหาที่เด็ดขาด เด็ดเดี่ยว รวดเร็ว และเป็นผลให้พี่น้องประชาชนจริง จะกลับมาอีกครั้ง ถ้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาลค่ะ
เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจในชุมชนทั่วประเทศ เราจะเติมเงินดิจิทัลเป็นจำนวน 10,000 บาท
เราคิดใหญ่ในวันที่ไม่มีใครเชื่อเราเลยค่ะ วันที่เราออก 30 บาทรักษาทุกโรคมา เราโดนฝ่ายตรงข้ามพูดทันทีว่า 30 บาทตายทุกโรค วันนี้ใครได้ใช้ 30 บาทยกมือให้ชื่นใจหน่อยค่ะ
รายได้ขั้นต่ำจะต้องเป็น 600 บาทต่อวันภายใน 4 ปี ปริญญาตรี 25,000 บาทต่อเดือนครับ พี่น้องชาวไทยต้องอยู่ได้อย่างมีศักดิ์ศรี ไม่ใช่คอยแบมือขอเงินเขา
เพื่อไทยมาแล้ว ยาเสพติดต้องหมดไปค่ะ
ทำให้สว250 คนได้ทำตามฉันทามติของประชาชน สนับสนุนให้พรรคเพื่อไทยได้จัดตั้งรัฐบาล การเลือกตั้งครั้งนี้ ผมไม่ได้มาสู้กับใครคนใดคนหนึ่ง ศัตรูของผมคือความยากจน ความไม่เท่าเทียม ความลำบากของประชาชน ชัยชนะต่อสิ่งเหล่านั้นคือเป้าหมายที่แท้จริงของผมและพรรคเพื่อไทย และสำคัญที่สุดของคนไทยทุกคน ผมอยากจะทำให้ความหวังของเราเป็นจริง ความหวังที่จะเห็นคนทุกกลุ่มมีชีวิตที่ดีขึ้น ลูกหลานของเรามีชีวิตที่ดีกว่าปัจจุบัน